คนไหนที่รถไม่แดงแล้วไม่มีแรงขับนะครับ มาจัดเจ้าคันนี้เลยนะครับ X Series ปี 2019 เข้ามาอีกแล้วนะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ ก็ X Series ต้องสีแดงเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์80,000 กิโลปี 2019 นะครับ ค่าตัวแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดทรงลงแม็กมาให้หล่อๆแบบนี้นะครับ เป็นล้อลายเวลนะครับ เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ ตัวรถสีแดงมาดูภายในเจ้า X Series นะครับ ว่าจะสวยเบอร์ไหนนี่นะครับ เลขไมล์80,000 กิโลแท้ๆนะครับ ภายใน X Series ก็จะเป็นแบบนี้นะครับดำแล้วก็แดงสลับกันแบบนี้นะครับ คอนโซลก็จะมีสีแดง พวงมาลัยเป็นเอกลักษณ์ของ X Series ทุกรุ่นตา Isuzu จะต้องเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากมาดูภายในห้องเครื่องกันว่ารถเดิมหรือเปล่านะครับ มาดูนะฮะเฮียหมูคัดรถมาทุกคันรับประกันคุณภาพอยู่แล้วนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงต้องไม่มีแกะแบบนี้นะครับ สีแดง X Series บางคนเปิดมาตกใจ เอ้ยทำไมคานหน้ากับภายในมันเป็นอย่างนี้ นี่นะครับเป็นแบบนี้original โรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ นี่คือรถเดิมเพจเดิมแน่นอนนะครับนี่นะครับเพจเดิมนะครับแล้วดูดิครับ mark ตรงจุดทุกอย่างนะครับรถไม่เคยแกะคานหน้าแน่นอนนะครับ แบบนี้นะฮะนี่ดูนะครับดูคานหน้าดูน็อตคานหน้าไปนะครับนี่นะฮะดูนะครับน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับ ก็น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะแน่นอนนะครับ เลือกเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 นะครับคันนี้บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะฮะภายในนี่ ดูดิครับ เขาเรียกอะไรพลาสติกยังไม่แกะลอกออกจากไอตัวแผ่นรองกันรอยนี่เลยนะครับ ภายในปูเขาเรียกพรม 3D มาให้รอบคันเรียบร้อยนะครับ นี่ภายในเลี่ยมๆเลยนะฮะใครที่สนใจนะครับ4ประตูรถสีแดงแบบนี้นะครับ สีแดงอีซูถ้าเป็น X Series ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยสีสวยมาก มันเป็นแดงแก้วที่แบบเงาแวบจริงๆครับ นี่เลยนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ 4 ประตู ตัวเตี้ย ใครกำลังมองหาเข้ามาดูนะครับที่ SC Used Car อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราครับ